สวัสดีค่ะ พบกับอีหล่าพาลุยชาแนลนะคะ มื้อนี้ ตอนนี้มารอรับลูก มารอรับลูกจ้ะ ลูกชายบ่ยอมกลับบ้าน มานอนบ้านหมู่ มานอนบ้านเพื่อน ไม่ยอมกลับบ้าน พ่อขึ้นไปรับ พ่อขึ้นไปรับทายาทอยู่ ตอนนี้อยู่แถวกราวโว ประเทศไอซ์แลนด์จ้ะ เขตกราวโว อากาศบรรยากาศดีๆ จ้า ชมบรรยากาศรอบนอก พายุเข้า พายุสโนว์ พายุสโนว์ พายุสโนว์เข้า เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็สโนว์ ช่วงนี้บรรยากาศจะเป็นจั่งซี้จ้ะ รอรับคุณลูกแล้วก็จะไปบ้านย่ากัน จะไปบ้านย่ากัน จักว่าเว้าไทยเว้าลาว <laughs> ขออภัยด้วยค่ะ <laughs> วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ 30 วันอาทิตย์ที่ 30 เดือนมกราคม 2565 เวลากี่โมงเนี่ย บ่าย 2 โมง 18 นาที บรรยากาศจ้ะ บรรยากาศดีดี อันนี้เป็นที่จอดรถ ป้ายรถเมล์ ข้างหน้าเป็นป้ายรถเมล์ ช่วงนี้หนาวจ้ะ หนาวมากๆ เลย ทางบ้านได้อิหยังกินน้อจ้ะน้อ บ้านเมืองไทยคือสิค่ำแล้วน้อค่ะ กี่ทุ่มแล้วน้อ อากาศไม่ดีเลย รถเมล์สาย 24 บ้านญาติก็อยู่แถวรถเมล์จ้ะ ป้ายรถเมล์ มันก็สิมีช็อป ช็อปร้านอาหาร ช็อปร้านขาย ร้านอาหาร ซูเปอร์มาร์เก็ต บ้านเฮา คล้ายๆ กับซูเปอร์มาร์เก็ต พวกอาหารสดอาหารแห้ง พวกอาหารสดอาหารแห้ง บรรยากาศดีมาก อากาศบ้านเฮาหนาวบ่จ้า อากาศทางเมืองไทยหนาวบ่คะ หรือว่าทางประเทศอื่นเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ โควิดก็ผ่านไปแล้ว โควิดก็ผ่านไปแล้วนะคะ โควิดก็ผ่านไปแล้ว โควิดก็ผ่านไปแล้วจ้ะ ติดโควิดกันเบิดบ้าน ไปทำงานเพิ่งได้อาทิตย์หนึ่ง <laughs> เริ่มปีใหม่ติดโควิด ฉลองปีใหม่ เข้าใจฉลองเนาะ โควิดก็ได้ แต่ว่าก็บ่ได้ร้ายแรงหยังค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ติดโควิดมาได้อาทิตย์หนึ่งก็รู้สึกเมื่อยเร็ว เมื่อยเร็วแล้วก็หายใจบ่ทัน บ่ทั่วท้อง เมื่อยเร็วแล้วก็อาทิตย์นี้ก็ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น อาทิตย์ที่แล้วดีขึ้น รู้จักว่ามีพลังขึ้น มี เขาเรียกอิหยังอะ มีพลังขึ้นกว่าอาทิตย์ที่สองหลังจากติดโควิดนะจ๊ะ <laughs> มันมาแล้ว <laughs> ลูกมาแล้ว คลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ